ครับสวัสดีครับเพื่อนสมาชิกนี่วันนี้ก็ มีตอดกระรอกเข้ามานะครับ 950 บาทนะครับเอามาฟังเสียงกันเสียงที่ มันจะเข้าดีก็เสียงนี้นะครับ เสียงดูดข่านะครับอันนี้เสียงที่เข้าดี อันนี้กระรอกเห่านะครับ เฮ้ยนี่กระรอกทัก กระรอกทัก อันนี้กระรอกเห่า เสียงดูดข่า ไม่ยากนะครับง่ายใครที่ดูดข่าไม่เป็นก็ ซื้อตัวนี้ไปง่ายกว่า 950 บาทนะครับต่อกระรอกค่าส่ง 50 บาทนะครับ โอเคท่านใดวันนี้ก็วันที่ 5 นะครับ5 เดือน 3 2021 นะครับ ตอดหมูป่ารอก่อนนะครับตอดหมูป่ากำลังมาครับมาพร้อมใกล้ๆกันนะครับเพราะว่า มาคนละเที่ยวบินนะครับ เดี๋ยวก็มาแล้วครับท่านใดที่จองไว้ก็ ใจเย็นครับได้ของแน่นอนครับ โอเคขอบคุณครับ